อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะทุกคนตอนนี้ก็พายายมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะจ๊ะตอนนี้ยายก็ ทำบุญเนาะห่มผ้าพระเนาะที่วัดใหญ่นะทุกคนเนาะอนุโมทนาสาธุนะจ๊ะนี่วันนี้ยายก็สดชื่น ยายบอกว่าประทับใจมากหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยายเห็นหรือเปล่าเนี่ยชื่นใจไหมเล่า
ชื่นใจ
ชื่นใจใช่ไหมได้ทำบุญใช่ไหมวันนี้เห็นปะ
ได้ทำบุญวันนี้แล้วก็เกิดมาก็เพิ่งเคยมาเห็นนี้ตรงนี้เนี่ย
เกิดมาก็เพิ่งเคยไม่เห็นใช่ไหมนี่ห่มผ้าพระนี่เห็นปะเนี่ยยายจับผ้าพระเห็นป่ะล่ะนะแล้วก็ขึ้นผ้าที่ยายจับเมื่อกี้เห็นป่ะเนี่ยยายเห็นป่ะจับผ้าพระอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาดึงขึ้นไปห่มพระองค์ใหญ่ข้างบนเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะ ชื่นใจสาธุเนาะ
สาธุ สาธุ
ยายก็ไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยยังไม่เคย
เห็นป่ะเห็นพระใหญ่สวยไหมนี่ที่ห่มพระนี่ปูนกันไอ้ปูนก็อนุโมทนาบุญด้วยเห็นไหมนั่งเฝ้ากระเป๋าให้เห็นไหมล่ะ เนี่ยโอ้โหสาธุตรงนี้มาตรงพระนอนเมื่อกี้เห็นป่ะที่พระนอนองค์ใหญ่ๆเห็นไหมนี่ยายก็มา ทำบุญตรงนี้อีกนะจ๊ะตรงพระนอนโอ้นี่จะสาธุใช่ไหมยายสาธุ สาธุนี่ แล้วมาเจอ FC เห็นป่ะ FC เขาเห็นยายเห็นป่ะล่ะ เขามาทักเห็นไหม